เดี๋ยววันนี้สิพาไปชมการลงท่อระบายน้ำครับ ครับ
ทีมงานได้เนี่ยเรา
ของ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวครับผมโดยทีมงาน คนงานในศูนย์เฮา ครับ นี่แหละครับ เฮ็ดกันอยู่ 5-6 คนนี่แหละ เฮ็ดท่อระบายน้ำลงมาจากข้างล่างพุ่นละนี่ ครับ นี่หัวหน้าทีมเพิ่น คุ้มเอาบักจกคุ้มไว้นี่แหละ <laughs> นี่ครับ เหลือนิดเดียวกันแล้วครับ ประมาณจัก10 กว่าท่อนนี่แหละ
วิ่งขนาดมาก
ครับ อากาศดีอากาศดีมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวอัดคลิปลง YouTube ให้ครับผม ไปเปิดเบิ่งเด้อ
ยูทูบยังซื้อไว้ยังไง
ป๋องท่าพระเด้อ <laughs> นี่ล่ะทีมงานใกล้เกษียณเลยร่วมมาอยู่นี่ประมาณ350 ปี <laughs> เนี่ย2 เดือนกันแล้วแล้วมันวะ
เอาลงคอลงยังไงยังไงอยู่นี่
โอ้ มีแต่คนหนุ่ม
เดี๋ยวนี้
<laughs> อันนี้ก็ท่อละ450 บาท ครับแตกไปแล้วหลายหลายท่อแล้ว
แม่จอยเจ้า
เดี๋ยวจะพาไปชมไอ้ที่เพิ่นไล่มาจากทางเทิงครับผม ครับ อันนี้ก็เครื่องทุ่นแรงครับผมเครื่องทุ่นแรง ล่อ เอาลงครับผมครับอยู่ในศูนย์ในพันเขา ครับ พาไปเบิ้งหม่องเพิ่นลงแล้วครับผม ได้ครับปาน กำแพงเมืองจีน ครับ ครับอันนี้ออกจาก เอาระบายออกไปจากนอกศูนย์ครับน้ำมันเคยมาแห้งทางนี้ครับผม ครับ เห็นได้ครับผมสวยงามบ่ เหลือเอารถขุดมา ปรับดินอีกนิดหน่อยก็โอเคแล้วโอ้ยาวขึ้นไปทุกบนแล้วครับผม ครับ เป็นได้ครับผม ท่อนละ480 บาท ครับเมดนี่ประมาณ เกือบแสนครับผมครับ สนใจสอบถามเลยครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆที่มาลงให้ชมอีก